Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว แซด แซด กับเอะและ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street วันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมเขายังคงอยู่ที่โอมาคาเสะคาสาขาเพชรบุรี ใครที่อยากหาซื้อรถมือสองต้องห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เขามีเทคนิคดีๆมาฝากเราค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเราสองคนนะฮะในช่วง
บ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โอมาคาเสะคาสาขาจังหวัดเพชรบุรีอยู่นะครับ โอ้โห รถดีมีประวัติเช็คได้ อันเนี้ยรถเยอะมากเลยที่เป็นรถมือสองนะครับ
ครับ
หลายคนเนี่ยยังกังวลอยู่เลยนะครับว่าเอ๊ะจะซื้อรถมือสองทั้งทีเนี่ยรถมาจากไหนผ่านมากี่มือแล้วก็ไม่รู้ประวัติเป็นยังไง เหล่านี้เนี่ยจะทำให้เขามั่นใจได้ยังไงพี่
เทปที่แล้วเนี่ยเรามีการเกริ่นกับทางท่านผู้ชมนะครับว่าทันทีที่ท่านสนใจก็คือนี่คือแพลตฟอร์มออนไลน์นะ
ครับ ครับผม
ขอให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับพอเข้าไปที่เว็บไซต์เสร็จก็คือขอให้ท่านสมัครสมาชิก
ครับ ครับ
และถ้าท่านสนใจอย่างรถคันนี้ครับก็จะมีประวัติอยู่ในนั้นชัดเจนมีรูปทุกมุม
อืม ครับ
พร้อมๆกับประวัติตรวจเช็คตามระยะถ้าเป็นรถ isuzu ก็คือเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐาน isuzu ทุกระยะ
ครับผมครับ
ถ้าเรามาที่คันนี้เล่มทะเบียนรถ
อืม
จากใบคู่มือจดทะเบียนก็คือชัดเจนว่าเจ้าของนะครับก็คือเป็นเล่มแรก
ครับผม
ไม่ใช่แบบชำรุดเสียหายนะครับเป็นเล่มแรกส่วนต่อมาครับก็คือการตรวจเช็คตามระยะแม่นยำพร้อมๆกับคันนี้เนี่ยเขาจะมีการแบ่งเกรด
ครับ ครับ อ๋อ
อย่างเช่นถ้าเราเจอคันนี้ A บวก
ครับ
A บวก เอ เอ อะไรเป็นต้น
ครับ
นี่คือการระบุว่ารถไม่เคยทำสีรถไม่น้อยมากตรวจเช็คสองร้อยยี่สิบรายการโดยช่างชำนาญการ
อืม ครับผม
ด้วยการใช้เครื่องมือแบบแปดเซนเซอร์สามมิติซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับผม
เป็นการตรวจเช็คในส่วนของค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน
อ๋อ
เพื่อให้เช็คว่าความกว้างล้อหน้าความกว้างล้อหลังฐานล้ออยู่ในมิติเท่ากับโรงงานหรือไม่เพียงแค่ท่านขับรถไปแล้วตกถนน
อ๋อ ครับผม
รถเสียหลักอาการพวกนี้มันเกิดแล้วครับว่าตัวเลขมันจะเพี้ยนไป
อ๋อ
ถ้ารถคันนั้นเกิดเหตุชนกันอีกอันนี้ยิ่งเพี้ยนไปใหญ่
อืม
เครื่องมือนี้คือเป็น report บอกมาเลยว่ารายงานทั้งหมดนั้นตรงตามนี้ทั้งหมดที่ว่านี้นะครับก็คือเพื่อให้ท่านสบายใจได้ว่าถ้าจะซื้อรถกับทางโอมาคาเสะคานั้น
ครับผม ครับผม
มีความครบถ้วนหมด
แล้วโอมาคาเสะคาเนี่ยมีสาขาประมาณกี่สาขาพี่
คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากไปเห็นรถยนต์ตัวจริงนะครับก็หลายสาขานะพี่ก็จำไม่ค่อยได้กันแอมไปกับพี่กี่ที่แล้ว
ผม อืม อืม <laughs> ที่ผมเคยไปเนี่ยแถวแถวเกษตรเนี่ยพอมี
โอเคก็คืองามวงวานนะ
แล้ว ประมาณนั้น
ตรงข้ามมอเกษตร
ใช่ครับ แล้วก็อีกไปอีกที่หนึ่งก็คือแถวแถวบางใหญ่หรืออะไรสักอย่างบางบัวทองอะไรแถวนั้น
โอเคใช่ครับ บางใหญ่แล้วก็เกษตรนวมินทร์ด้วยนะ
ครับ ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะเริ่มขยับไปแล้วก็คือ
ทางโซนอีสาน
ใช่ครับออกจากกรุงเทพไปทางจังหวัดสระบุรีแล้วก็คือ
ครับผม
ช่วงทางขึ้นเนินโรงปูนนะครับสังเกตได้ง่ายขับรถผ่านคือจะเห็นในส่วนของกาแฟอเมซอนรออยู่
อืม ครับ
แล้วก็เลี้ยวขวาที่จะเส้นทางไปสู่ปากธงชัย
อืม
ก็มีอีกสาขาหนึ่งอันนั้นก็ใหญ่มากแล้วก็จุดสุดท้ายครับน้องใหม่คือที่นี่เลยประตูสู่ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับ แหม นี่แหละสาขาเนี้ย
ที่บางเข็มนะครับ
มาแล้วใหญ่จริงๆนะฮะ ใหญ่มากแล้วก็มีรถให้เราได้เลือกเยอะเลย
ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คืออยากบอกท่านผู้ชมว่า
ครับ
ทุกๆคันที่ไปขายทุกๆที่เนี่ยใช้มาตรฐานนี้
ครับ
แต่ถ้าท่านเพียงแค่สนใจรถก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้
ครับ
ข้อมูลภาพรถยนต์ทุกมุมพร้อมๆกับประวัติตรวจเช็คเห็นทันที ท่านจะได้สบายใจได้ว่าไมล์แท้รถคันนี้ตรวจเช็คครบ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วต้องมาซ่อมต่อ
ครับผมฟังแบบนี้สบายใจนะครับคุณผู้ชมเอามาตรฐานประมาณนี้แล้วกันเวลาที่เราจะไปเลือกซื้อรถมือสองสักคันอาจจะไม่ใช่ที่นี่ก็ได้ผมพูดภาพรวมแต่ว่าขอให้ได้มาตรฐานในการตรวจเช็คได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราจะซื้อรถมือสองสักคันเนี่ยเราจะได้ซื้อด้วยความสบายใจเอาแบบที่พี่ยุทธบอกเลยครับ
นะครับ ครับ ที่นี่ ใช่ครับที่นี่เน้นนะครับรถดีมีประวัติเช็คได้
วันนี้คุณผู้ชมฮะหมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ